มาดูเรื่องของน้ำมันกันบ้างดีกว่านะคะ เริ่มจากที่น้ำมันที่เราใช้ในการเดินทางไปไหนมาไหนก่อนนี่นะคะ ในการขนส่งเรื่องของน้ำมันดีเซลนั่นเองนะคะ
ค่ะ
วันนี้ทางด้านของรัฐบาลนี่ก็จะมีการประเมินสถานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงด้วย ก่อนที่จะมีการพิจารณามาตรการในการดูแลเพิ่มเติมนี่นะคะ แล้วก็แก้ปัญหาราคาน้ำมันในประเทศด้วยนายกรณ์ จาติกวณิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าจะหารือกับนายกรัฐมนตรีแล้วก็หน่วยงานของกระทรวงพลังงานในวันนี้แล้วนะคะ เพื่อที่จะพิจารณาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ว่าตอนนี้เนี่ยมีเงินสดเหลืออยู่จำนวนเท่าไหร่ แล้วก็มีภาระในการชดเชยราคาน้ำมันรวมถึงราคาก๊าซหุงต้มอีกเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่จะดูว่ามีเงินที่จะดูแลราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลในประเทศไปได้อีกนานแค่ไหนนะคะ ซึ่งหลังจากทราบข้อมูลแล้วก็จะมาดูกันว่าจะใช้มาตรการอะไรได้บ้าง ซึ่งขณะนี้มีมาตรการเพียงพอ แต่ต้องยอมรับว่าราคาน้ำมันที่ผ่านมาเนี่ยที่มีการเพิ่มสูงขึ้นผิดปกติเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายต้องยอมรับความจริง ไปฟังเสียงของรัฐมนตรีคลังกรณ์ จาติกวณิชพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงกันบ้างค่ะ
ก็อันดับแรกผมคิดว่าต้องเอาข้อเท็จจริงมา นำเสนอเพื่อที่จะสามารถตัดสินใจได้ถูกต้องนะครับซึ่งข้อเท็จจริงณที่นี้ก็คือการประเมินสถานะของทางกองทุนน้ำมันที่แท้จริงนะครับว่า มีเงินสดอยู่ในบัญชีเท่าไหร่มีภาระ ในการที่จะต้องดูแลนอกจากเรื่องของราคาน้ำมันดีเซลแล้วก็ยังมีเรื่องของแก๊ส LPG เท่าไหร่นะครับแล้วก็สามารถที่จะดูแลเรื่องของราคาน้ำมันดีเซลตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีได้อีกนานเท่าใดเมื่อมีความชัดเจนในส่วนนั้นก็ค่อยไล่มาตามลำดับนะครับว่ามีแนววิธีการอื่นๆในการที่จะช่วยเหลือประชาชนอย่างไร
ค่ะซึ่งทางด้านนายแพทย์วรรณรัตน์ชาญนุกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็พูดเกี่ยวกับเรื่องเดียวพูดในประเด็นเรื่องเดียวกันนี้นะคะบอกว่ากระทรวงพลังงานจะติดตามสถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่าเหตุการณ์ทางการเมืองในตะวันออกกลางนั้นส่งผลในแง่จิตวิทยาทำให้ราคาน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาน้ำมันดิบดูไบเพิ่มเป็น109ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะน้ำมันดิบเบรนท์นั้นอยู่ที่115ดอลลาร์ต่อบาร์เรลและน้ำมันดิบไนเม็กพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ2ปีครึ่งนะคะอยู่ที่ 104.42 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน 2551 ซึ่งหากสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้นะคะราคาน้ำมันตลาดโลกจะปรับสูงขึ้นได้อีกค่ะ
ในส่วนของทางการไทยนะคะบอกว่าก็มีนโยบายที่จะปล่อยให้ราคาพลังงานหลายประเทศหลายประเภทเนี่ยเริ่มลอยตัวนะคะอย่างเช่นพวกก๊าซ LPG ในภาคอุตสาหกรรมที่จะเริ่มมีผลในกลางปีนี้เพื่อที่จะลดภาระของกองทุนน้ำมันนะคะแต่ว่าในส่วนของน้ำมันดีเซลเนี่ยก็บอกว่าต้องตรึงต่อไปอีกระยะหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าปล่อยให้ลอยตัวตามตลาดโลกในขณะนี้ก็จะกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจของประเทศแล้วก็อัตราเงินเฟ้อด้วย แต่การดูแลน้ำมันดีเซลขณะนี้นี่ก็ทำให้เงินกองทุนน้ำมันเนี่ยลดลงไปมากนะคะ ก็บอกว่าจะต้องมาประเมินสถานการณ์และหาแนวทางดูแลเพื่อไม่ให้ราคาดีเซลส่งผลกระทบต่อเนื่องไปยังค่าขนส่ง แล้วก็ราคาสินค้าด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีเสียงจากภาคเอกชนมาบ้างแล้วนะคะ
ใช่ภาคเอกชนใช่ค่ะ
ถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหาหรือว่าเพิ่มมาตรการทางนี้กับรัฐบาลที่บอกว่า
ค่ะ
ลองดูไหมปรับเพดานตรึงราคาน้ำมันดีเซลเพิ่มอีกสักหน่อยดีไหมอาจจะช่วยได้
ค่ะ ใช่ ค่ะ ก็ทางด้านของประธานกรรมการบริษัทเชลในประเทศไทยนะคะคุณพิศวรรณ อัชนพรกุลก็พูดถึงสถานการณ์ในลิเบียแล้วก็เหตุการณ์ความไม่สงบในแอฟริกาเหนือและตะวันออกกลางอยากให้สงบโดยเร็วนะคะเขาบอกว่าอาจจะทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ปรับสูงสุดในรอบ 29 เดือนในขณะนี้กลับสู่สภาวะปกตินะคะที่ระดับ 80-95 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลตามคาดการณ์เดิมส่วนของราคาขายน้ำมันขายปลีกนะคะน้ำมันดีเซลในขณะนี้เนี่ยเขาบอกว่าถือว่าสูงมากทีเดียวและส่งผลทำให้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยต้องเข้ามาตรึงราคาไว้ 5 บาทต่อลิตรและหากตรึงต่อไปในอัตรานี้ก็จะส่งผลให้ประชาชนไม่มีพฤติกรรมในการประหยัดน้ำมันเพราะราคาไม่สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงดังนั้นหากจะตรึงราคาดีเซลต่อไปรัฐบาลน่าจะใช้วิธีการปรับเพดานการตรึงราคาเพิ่มขึ้นอีก 1-2 บาทต่อลิตรนะคะหรือว่าปรับราคาขายขึ้นไปที่ 32 บาทต่อลิตรนั่นเองเขาบอกว่าจะส่งผลดีต่อทุกด้านนะคะแต่อย่างไรก็ตามรัฐบาลไม่ควรใช้การปรับลดภาษีสรรพสามิตนะคะเพราะรัฐบาลต้องใช้เงินในการพัฒนาประเทศด้านอื่นๆไปฟังเสียงคุณพิศวรรณค่ะ
ในแง่ของตัวการตรึงราคาเนี่ย ฉันมองว่าถ้ารัฐบาลเลือกที่จะเป็นนโยบายตรึงราคาเนี่ยก็จริงๆสามารถทำได้ที่จะทำให้ สภาพเศรษฐกิจเนี่ยมีเสถียรภาพ แล้วก็ดูแลในเรื่องของเงินเฟ้อดูแลในเรื่องของค่าครองชีพของประชาชนนะคะซึ่งโดยนโยบายมหภาคเนี่ยเป็นเรื่องที่ น่าสนับสนุน แต่ว่าคงก็ต้องมาดูว่าในแง่ของการตรึงนั้นเนี่ยมันควรจะมีกรอบระยะเวลา แล้วก็มันควรที่จะต้องกลับมาพิจารณาให้สอดคล้องกับสภาวะการที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ ทางด้านของ คุณพิศวรรณนี่นะคะก็บอกว่าเนี่ยหลังจากที่รัฐบาลมีการปรับสัดส่วนผสมน้ำมันไบโอดีเซล B100 ในน้ำมันดีเซลจาก 5% เป็น 2% ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเชลเนี่ยมีการเปลี่ยนมาจำหน่ายดีเซล B2 ทั่วประเทศตามนโยบายรัฐบาลจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้แล้วก็เดือนเมษายนนี้นะคะเชลก็จะกลับมาขายดีเซล B3 ตามปกติเพราะว่าผลผลิตปาล์มฤดูกาลใหม่ก็จะออกสู่ตลาดมากขึ้นนะคะนอกจากนี้เชลเขาบอกว่าเตรียมใช้เงินลงทุน 400-500 ล้านบาทในปีนี้เพื่อขยายสถานีใหม่แล้วก็ปรับปรุงสถานีบริการเดิมก็จะขยายสถานีบริการเพิ่มอีก 5-6 สถานีจากปัจจุบันนี้มีอยู่ 570 สถานีทั่วประเทศนะคะ
ค
ทางด้านของอธิบดีกรมธุรกิจพลังงานนายพีรพลสาครินนะคะก็บอกว่าจะสามารถคาดการณ์นะคะบอกว่าจะสามารถจำหน่ายไบโอดีเซล B3 ในเดือนเมษายน 2554 ถ้าหากว่าปริมาณปาล์มเข้าสู่ภาวะปกติตามที่ประมาณการไว้ 1.2 แสนตัน และก็เดือนมิถุนายน 2 แสนตันได้นะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งก็จะนำมาผลิตทำน้ำมันไบโอดีเซลได้อีกด้วยนะคะ ฟังเสียงของอธิบดีกรมธุรกิจพลังงานค่ะ
ผู้ประกอบการนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือว่าโรงหีบปาล์มครับเขาก็ให้ความมั่นใจว่าในเดือนเมษาหรือพฤษภาก็จะมีปาล์มเข้ามาสู่ โรงหีบนะครับแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่ป้อนออกมาทำน้ำมันไบโอดีเซลคงจะมีปริมาณเพิ่มขึ้นจนกระทั่งใกล้เคียงกับปริมาณสต็อกที่เรากำหนดไว้ที่ 120,000 ตัน นะครับผมเข้าใจว่าประมาณเดือนมิถุนายนจะเป็นช่วงที่พีคที่สุด
ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ ยังได้พูดถึงการป้องกันการนำน้ำมันปลอมปนเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านเพื่อมาจำหน่ายด้วยนะคะ บอกว่ายอมรับว่าภาคใต้นี่ก็มีน้ำมันจากประเทศเพื่อนบ้านมาก แต่ก็ได้ส่งหน่วยงานลงตรวจสอบพื้นที่สถานีบริการปั๊มน้ำมันต่างๆ แล้วก็มอบอำนาจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่สามารถจับกุมผู้กระทำผิดได้ทันทีนะคะ แล้วก็ยังได้ส่งรถตรวจสอบคุณภาพน้ำมันไปจังหวัดต่างๆ ทั้งภาคใต้ ทั้งสงขลา สตูล ยะลา และนราธิวาสเป็นต้นด้วยนะคะ ก็เป็น คำชี้แจงจากอธิบดีกรมธุรกิจพลังงานนะคะ
ค่ะแล้วก็ท่ามกลางเรื่องของสถานการณ์ข้าวของแพงนะคะแล้วก็เศรษฐกิจที่นับวันจะบีบคั้นชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่หาเช้ากินค่ำก็ยังมีข่าวดีค่ะคุณไกด์